Action
มาแล้วครับ วันนี้พระอาทิตย์ตกดินกำลังจะถึงแล้วครับ นี่แหละครับเป้าหมายสูงสุดของเรา
ไปไปจะถ่ายพูดมาก
ครับในสุดเราก็มาถึงนะครับ เวลาที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับพระอาทิตย์ตกดิน
แล้วผมก็ พระอาทิตย์เสร็จแล้วนะครับ
อิหยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ
มันกำลังถ่ายครับ ปล่อยให้เขาถ่ายก่อน
หนึ่ง สองสาม
วันนี้เราเดินทางมา
เฮ้ย
10เท่าไหร่วะ
ไม่เต็มดวงเลย
11
ไอ้บ้า
อ้าว11ไม่ใช่บอ
15
15 16 กิโลเมตรด้วยซ้ำ16 กิโลเมตร
เราบัก
แล้วขากลับอีก 9อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหันหน้ามาก่อน
25โลอ่ะ
อันนั้นน่ะชื่ออะไรนะ
คาดว่าจะถึง
ชวนชวน
เออชวนหันหน้าก่อน
คาดว่าจะถึงเต็นท์ประมาณ4 ทุ่ม กว่าๆถ้าเกิดล้างเท้าก็4 ทุ่มครึ่ง นอนก็5 ทุ่มเพราะเราจะไป
แกแดะเหลือเล่นไพ่กับกินเหล้าด้วยจ้ะ
กิน <laughs> กินเหล้าต่อนะครับ พอใจไหมครับ กินเหล้าต่อ
เหนื่อยครับ เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยแล้วครับ ไม่เหนื่อยแล้ว
ไปบอกให้พวกนั้นซื้อสปายรอด้วยนะกันเลย
รู้
กะทิถึง 18 แล้ว
เหนื่อยไหมครับ
บ่
กะทิ18แล้ว
จะ19ปีนี้นี่
โทรให้กะทิมันซื้อ
ตอนนี้10ปี19
ครับ
ปีที่แล้ว 18
ตรงที่ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ
โอ้คือแก่แท้
8เนี่ย ผมให้กะทิซื้อรอที่เหรอ
มันซ้ำบ่ ถ่ายหน่อย
สปายสปาย
ถ่ายมันเห็นขาด้วยหน่อยถ่ายเขาดิถ่ายมันเห็นเต็มแล้วก็เห็น
ครับสำหรับตะวันและขอบฟ้าก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในเวลาอีกไม่นานครับ ไม่นานเกินรอครับ
มันก็ดีกว่าเห็นแต่หน้า
แล้วเรา
เดี๋ยวพี่รูดเอาอ่ะ
วะ
ก็ต้องทำพิธีเดินกลับแล้วนะครับ
แล้วค่อยลูดลงตรงนั้น
ระยะทางอีกยาวไกลครับ สูงมากเลยครับที่นี่
ถ้าเห็นเจ้าอยู่แต่จะไม่เห็นวิวเลย
สูงมากเลยครับ
เออเห็นใครก็ได้ เห็นเต็มตัวเลยเด้อ
สูงครับสูง นี่ครับระยะจากพื้นดิน 1,600 1,200
เฮ้ยมึงคิดเหมือนกูไหมมาหลมสักแล้วแม่งไม่ถ่ายต้นสักนี่จ้ะ
เขาจะพากันไปถ่ายตรงนู้นหมดเลยมีแต่เราแหละไม่ไป
ครับ
ไปถ่ายมุมนั้นหน่อยปะ
อีกครั้งนะครับ เมื่อดวงอาทิตย์ใกล้รับขอบฟ้าเราจะ
ใช่ไปถ่ายมุมนั้นปะ
ทำการถ่ายทำอีกรอบหนึ่งนะครับ